เพื่อนๆคิดเหมือนแอดไหมคะ ชีวิตไม่ใช่ข้อสอบ คำตอบจึงไม่มีแค่ถูกหรือผิดนะคะท่านผู้ชมแอดเชื่อว่าอย่างนั้นนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้วันที่ 14 กรกฎาคม 2568 นะคะ ตรงกับวันจันทร์นะคะท่านผู้ชม วันนี้นะคะแอดมีแนวทางของอาจารย์เซียนขานะคะ ฝันต่องวดแล้วนะคะ ของปู่เพชรเงินนาคราชนะคะ มาแบ่งปันมาฝากกับคุณพ่อคุณแม่ FC และก็เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะ ตัวเลขมีไม่เยอะนะคะ น้อยชุดมากเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะจริงๆนะคะ อาจารย์ให้มาหลายวันแล้วนะคะ แอด ติดภารกิจนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ลงช้าแต่ก็ มั่นใจนะคะ มีน้อยชุดมากเลยนะคะ3ตัว2ตัวเน้นๆให้เลยนะคะท่านผู้ชมในคลิปนี้นะคะ ดูให้จบนะคะ ถ้าเกิดใครดูจบคลิปนะคะแอดเชื่อว่ามีโชคแน่นอนงวดที่แล้ว ใครที่โชคดีนะคะแอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนใครที่ผิดหวังนะคะ ไม่ต้องเสียใจนะคะ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อในคลิปนี้ได้เลยนะคะ คลิปนี้เน้นๆให้เลยนะคะ ทั้ง3ตัว2ตัวนะคะแอดเชื่อว่าใครดูจบคลิปนะคะ รอรับโชคได้เลยนะคะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของอาจารย์นะคะ ฝันต่องวดไม่เยอะนะคะ ปู่มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่องวดเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ และวันนี้นะคะก็จะได้ยินเสียงแอดนะคะ เพราะว่าอาจารย์ปิดวาจาเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าต้องรอให้อาจารย์ออกพรรษาก่อนนะคะท่านผู้ชม อาจารย์ก็จะถือศีลปฏิบัติธรรม3 เดือนเลยนะคะ FC ของอาจารย์เซียนขานะคะ ก็คงจะ หงอยเหงาเศร้าสร้อยกันนะคะ คงจะคิดถึงอาจารย์นะคะเนาะก็ให้อาจารย์ ปฏิบัติธรรมก่อนนะคะ ท่านผู้ชมเนาะถือศีลภาวนานะคะ กับปู่เพชรเงินนะคะ เพราะว่าช่วงเข้าพรรษาอาจารย์ปฏิบัติมาอย่างนี้ทุกปีเลยนะคะ ท่านผู้ชมเนาะจะได้ออกพรรษามานะคะ อาจารย์เป็นคนที่มีบุญบารมีนะคะ จะได้มาแบ่งปันแนวทางให้กับ FC เหมือนเดิมนะคะ รอนะคะท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้ก็ฟังเสียงแอดไปก่อนนะคะ เสียงแอดก็ ไม่รู้ว่า แต่ตัวเลขที่อาจารย์ให้มานะคะ ตัวเลขที่อาจารย์ให้มานะคะ อาจารย์ก็เน้นให้เลยนะคะท่านผู้ชมในคลิปนี้เนาะก็ฟังเสียงแอดไปก่อนแล้วกันนะคะทนฟังหน่อยนะคะท่านผู้ชมเนาะก็คิดถึง FC คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกคนเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามทิพย์นาคานะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทิพย์นาคานะคะ ทิพย์นาคาก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ เพิ่งมาเจอทิพย์นาคานะคะแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รู้ได้ฟังกันนะคะท่านผู้ชมเนาะเป็นช่องน้องใหม่นะคะก็ยังมีผู้ติดตามไม่เท่าไหร่เองนะคะตัวเลขก็เข้าบ่อยอยู่นะคะท่านผู้ชมเนาะเพื่อนบ้านนะคะก็เข้าบ่อยมากเลยนะคะแตก2ตัว3ตัวบนล่างเลยนะคะท่านผู้ชม ก็ลองเข้ามาชมดูนะคะใครที่ชอบเพื่อนบ้านนะคะก็ไปเที่ยวเพื่อนบ้านก่อนก็ได้นะคะเนาะก่อนจะถึงวันที่16นะคะท่านผู้ชม แอดอาจจะพูดเร็วหรือว่าพูดผิดแอดต้องขอโทษด้วยนะคะพอดีว่า บางครั้งแอดอาจจะพูดเร็วนะคะ ตัวเลขของอาจารย์นะคะ แอด มั่นใจนะคะว่า ตัวเลขที่ปู่มาให้นะคะ มันมีแค่ไม่กี่ชุดเองนะคะแอดก็เชื่อว่าตัวเลขเนี่ยที่ปู่ให้มาเนี่ย น้อยชุดมากนะคะ อาจารย์บอกว่างวดนี้นะคะ ปู่ ให้ ชุดเดียวเองนะคะ3ตัวบนนะคะเนาะจะเป็นบนหรือล่างนะคะก็มีแค่ชุดเดียว2ชุดนะคะก็ไปบนล่างได้เลยนะคะท่านผู้ชมไปกลับด้วยนะคะ แอด อยากจะให้ FC ของทิพย์นาคามีโชคนะคะ แล้วก็ FC ของอาจารย์เซียนขานะคะมีโชคมีชัยนะคะในงวดวันที่16 กรกฎาคม 2568 ที่จะถึงนี้นะคะ ตัวเลขของอาจารย์เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่ามีตัวไหนบ้างนะคะก็อย่าลืมนะคะ เข้าพรรษาก็ผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แอดก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆคนกับเพื่อนๆด้วยนะคะเพราะว่าทำบุญกันคนละที่นะคะอย่างน้อยทำที่ไหนก็ได้นะคะท่านผู้ชมบาท2บาทนะคะทำที่ไหนก็ได้นะคะถ้าเราตั้งใจทำจริงๆแล้วนะคะได้กุศลมากมายเลยนะคะอย่าลืมสะสมบุญนะคะ ที่จะเป็นเสบียงบุญติดตัวเราไปทุกภพทุกชาตินะคะแอดเชื่อว่านะคะ FC ของทิพย์นาคา FC ของอาจารย์เซียนขาชอบทำบุญอยู่แล้วนะคะสะสมบุญนะคะจะได้ติดตัวเราไปนะคะแล้วก็ การสวดมนต์ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะท่านผู้ชมนะคะลองสวดดูนะคะวันละนิดวันละหน่อยก็ได้นะคะเนาะห้ามผัดวันประกุลห้ามผัดวันประกันพรุ่งแค่นั้นเองนะคะแอดก็จะพูดผิดนะคะต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็ให้อภัยกันนะคะเนาะบางทีอาจจะพูดผิดหรือว่าบางครั้งนะคะอาจจะพูดเร็วเนาะตัวเลข ของอาจารย์เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่ามีตัวไหนบ้างอาจารย์ฝันนะคะท่านผู้ชมอาจารย์ฝันแบบนี้นะคะอาจารย์ฝันต่องวดอาจารย์ฝันว่าปู่ มาเขียนให้นะคะท่านผู้ชม ปู่มาเขียนให้3ตัวเลยนะคะท่านผู้ชม3ตัว538นะคะท่านผู้ชมแล้วก็ วันต่อมานะคะปู่ก็มาเขียนให้อีก2ตัวนะคะติดกันเลยนะคะท่านผู้ชม15และก็18ปู่เขียนให้1518นะคะท่านผู้ชมแล้วหลังจากนั้นนะคะ อาจารย์ได้ทั้ง3ตัว2ตัวแล้วอาจารย์ก็เอาไปเสี่ยงทายนะคะแล้วก็ฝันนะคะท่านผู้ชมฝันว่า มีคนเอา พระพุทธรูปทองคำมาให้อาจารย์นะคะเป็นฝันดีมากๆเลยนะคะตัวเลขน่าจะเข้าแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะอาจารย์ก็ฝันแบบนี้นะคะ อาจารย์ฝันต่องวดนะคะได้538 1518นะคะปู่เขียนให้แบบนี้นะคะท่านผู้ชมติดกันเลยนะคะแอดก็เลยมาแปลงให้3ตัวเป็น115 118แล้วก็158นะคะอย่าลืมว่า อาจจะเป็น518หรือ578ก็ได้นะคะท่านผู้ชม เพราะว่าตัวเลขนะคะเลข1กับเลข7นะคะก็เป็นตัวเดียวกันนะคะเลข2ตัวแอดแยกให้ก็คือ53 38 58 15 18 1 1 7 8แล้วก็57นะคะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขก็มีเพียงเท่านี้นะคะความฝันของอาจารย์ใครดูไม่ทันนะคะย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะเนาะ ก็ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะคะแอดขออวยพรให้ FC ของทิพย์นาคานะคะมีโชคมีชัยในงวดวันที่16กรกฎาคม 2568 ที่จะถึงนี้นะคะความฝันของอาจารย์ก็มีเพียงเท่านี้นะคะท่านผู้ชมไม่เยอะนะคะแต่แอดมาแปลงให้3ตัวแล้วก็2ตัวก็ดูเหมือนเยอะใช่ไหมคะตัวเลขของอาจารย์ก็มีแค่538และก็1518นะคะท่านผู้ชมใครไม่ชอบที่แอดแยกให้แปลงให้ก็ลองไปแยกดูก็ได้นะคะหรือว่าจะซื้อตามที่แอดแยกให้ก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ